มีพ่อคนหนึ่งก่อนที่เขาจะตายเขาพูดกับลูกชายเขาว่า ลูกนี่คือนาฬิกาที่ปู่ของลูกให้ไว้ มันมีอายุกว่า100 ปี มันเป็นของชิ้นสุดท้ายที่พ่อจะให้ลูก พ่ออยากให้ลูกเอามันไปขาย พ่ออยากให้ลูกเอาไปที่ร้านนาฬิกาแล้วถามเขาว่าจะให้ราคานาฬิกาเรือนนี้เท่าไหร่ ลูกชายก็เอานาฬิกาเรือนนี้ไปที่ร้านนาฬิกา แล้วเขาก็กลับมา พ่อครับ เขาให้ราคานาฬิกาเรือนนี้500 บาท โอเคลูก ตอนนี้พ่ออยากให้ลูกเอาไปที่ร้านกาแฟหัวมุมถนน แล้วถามเขาว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่สำหรับนาฬิกาเรือนนี้ ลูกชายก็ไปที่ร้านกาแฟแล้วถามเจ้าของร้าน เฮียเฮียให้ราคานาฬิกาเรือนนี้เท่าไหร่ครับ เจ้าของร้านก็ตอบว่า โอ๊ย ฉันให้แค่500 บาทขาดตัว ลูกชายก็กลับมา พ่อครับ เจ้าของร้านกาแฟมันเหมือนกันเลย เขาให้ราคานาฬิกาเรือนนี้ไม่เกิน500 บาท พ่อก็พูดขึ้นว่า เอาล่ะ ตอนนี้พ่ออยากให้ลูกไปที่พิพิธภัณฑ์ แล้วถามดูซิว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่สำหรับนาฬิกาเรือนนี้ ลูกชายก็กลับมาแล้วบอกว่า พ่อครับ พ่อต้องไม่เชื่อแน่ๆ ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยเสนอเงิน1 ล้านบาทให้ผมสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ แล้วพ่อก็พูดบอกว่า ลูก นี่คือสิ่งที่พ่อจะให้ลูกรู้ไว้นะ ในที่ที่ถูกต้องเขาจะให้คุณค่าที่ลูกคู่ควร แต่อย่าไปโกรธนะ ถ้าลูกไปอยู่ผิดที่แล้วเขาไม่ให้คุณค่าของลูก ในการทำธุรกิจเนี่ย เวลาคุณปิดการขายบ่อยครั้งคุณจะเจอคำโกหกของลูกค้า คุณจำไว้เลยนะคะ มันเป็นเรื่องปกติที่ลูกค้าไม่พูดความจริง บ่อยครั้งที่คุณเจอคำปฏิเสธของลูกค้าที่บอกว่าเขาจ่ายไม่ไหว สินค้าและบริการของคุณแพงเกินไป ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย สิ่งที่เขาปฏิเสธมันไม่ใช่เรื่องราคานะ แต่มันเป็นเรื่องของคุณค่า สิ่งที่เขาหมายความจริงๆ คือสินค้าและบริการของคุณเนี่ยไม่มีคุณค่าเท่ากับราคาที่เขาต้องจ่าย บางทีคุณอาจจะมีสินค้าและบริการที่เข้าไปอยู่ในตลาดที่กลุ่มลูกค้าไม่สามารถมีเงินจ่ายได้ ถึงแม้ว่าเขาอยากจะได้และต้องการมันมากแค่ไหน เอาง่ายๆเลยสมมติว่าคุณขาย Ferrari ซึ่งแน่นอนทุกคนบอกว่ามันเป็นรถที่ดีรถที่เจ๋ง แต่ถ้าคุณขาย Ferrari ให้กับคนที่มีรายได้ต่ำ ไม่ว่าเขาจะชอบหรืออยากจะได้มากแค่ไหน เขาก็ไม่มีทางจ่ายได้ สรุปก็คือถ้าคุณขายสินค้าและบริการให้ลูกค้าผิดกลุ่ม ถึงแม้คุณจะใช้กลยุทธ์ยังไงมันก็ไม่ได้ผล ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าของคุณเป็นใคร การปฏิเสธเรื่องราคาจริงๆแล้วมันเป็นการปฏิเสธเรื่องคุณค่า เมื่อพูดถึงเรื่องราคา คุณค่าและการขาย มันมี2อย่างที่คุณต้องเข้าใจนะ อย่างแรกเลยคือคุณต้องขายให้กับคนที่เต็มใจซื้อสินค้าของคุณ เขามีปัญหาที่ต้องการให้สินค้าและบริการของคุณเข้าไปแก้ไข เขามีความต้องการและสามารถตัดสินใจได้ในทันที และสองเขามีความสามารถในการจ่าย และถ้าเขามีคุณสมบัติทั้งสองข้อนี้แล้วนะ ตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของคุณในฐานะนักปิดการขาย ครูตองใช้คำว่านักปิดการขายนะคะ ไม่ใช่แค่นักขาย ที่จะทำให้ลูกค้าเห็นคุณค่าของสินค้าและบริการของคุณ ให้เขาเชื่อในคุณค่าของสินค้าและบริการของคุณ คุณค่านี้หมายถึงสิ่งที่ลูกค้ามองสินค้าและบริการของคุณ หมายถึง perception ที่เขาจะได้จากสินค้าและบริการของคุณ คุณจะสื่อสารออกไปยังไง คุณเล่าเรื่องราวนั้นได้ยังไง คุณอาจจะใช้ storytelling หรือการเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปและแรงบันดาลใจของสินค้าและบริการของคุณ บางทีคุณอาจจะใช้ social proof testimonial หรือบทสัมภาษณ์หรือคำยืนยันหรือรีวิวจากคนที่ใช้สินค้าของคุณมาแล้ว หรือคุณอาจจะใช้การรับประกัน บอกไปเลยว่าภายใน 90 วันถ้าคุณไม่พอใจยินดีคืนเงิน การขายสินค้ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสินค้าของคุณนะ มันขึ้นอยู่กับการสร้างคุณค่าให้กับสินค้าของคุณได้มากแค่ไหน ให้เขาปฏิเสธไม่ได้ ให้ปราศจากความเสี่ยง ให้ลูกค้าเชื่อมั่น ราคามันเป็นแค่ประเด็นแอบแฝงในเรื่องของคุณค่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ครูตองเคยทำคอร์สการขายราคา 50,000 บาท สำหรับคนที่ไม่ใช่เนี่ย เขาจะคิดว่าราคามันสูงเกินไป เขาไม่จ่ายแม้แต่ราคา 500 บาท สำหรับกลุ่มคนที่ใช่สำหรับเจ้าของกิจการหรือสำหรับนักขายมืออาชีพเนี่ย เขารู้ว่าเทคนิคแค่อย่างเดียวเนี่ย มันจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาทำ การเรียนรู้แค่หนึ่งเทคนิค เรียนรู้แค่หนึ่งกลยุทธ์ มันจะสามารถเพิ่มยอดขายให้เขาได้เท่าตัว สมมุติมีคนเป็นนายหน้าขายบ้านขายคอนโดนะ ถ้าคุณมีแค่หนึ่งเทคนิคให้เขาปิดยอดขายได้อีกหนึ่งดีลนะ แค่หนึ่งดีลนะ มันทำให้เขาเนี่ยเงินเพิ่มขึ้นเป็นหลักแสนเลยนะสำหรับค่าคอมมิชชั่น และเขาสามารถใช้เทคนิคใช้ความรู้นั้นไปชั่วชีวิตของเขาเลย สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ใช่ เขาจะมองเห็นคุณค่าของสินค้าและบริการของคุณ แต่สำหรับคนที่ไม่เห็นคุณค่า คนที่ไม่ยอมจ่ายเงินซื้อแม้แต่แค่ 500 บาทนะ ถึงคุณจะลดราคาแค่ไหนนะ มันก็ไม่ช่วยอะไร ประเด็นสำคัญที่คุณต้องจำไว้นะคะ ราคาเป็นสิ่งที่เกิดจากคุณค่า ที่ลูกค้ารู้สึกกับสินค้าของคุณ